สวัสดีทุกคนนะครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยช่อง New High ได้คุยกันเรื่อง ดี อาร์ นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาคุยกันต่อสั้นๆ เรื่องของการลงทุนใน DRx กันบ้างนะครับ ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยทุกคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้วแหละ ว่ามันก็เป็นช่องทางหนึ่งในการลงทุนในหุ้นอเมริกาผ่านทางพอร์ตหุ้นไทยได้เลย ซื้อขายเป็นเงินบาท และพอได้กำไรเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีเหมือนกับการลงทุนในต่างประเทศโดยตรงนะครับ คือถ้าคุณลงทุนในต่างประเทศโดยตรงแล้วได้กำไรมาล้านหนึ่งเนี่ยผมลองคำนวณดูอ่ะคุณต้องเสียภาษีมากสุดถึง แปดหมื่น บาทนะครับในกรณีที่เราไม่ได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนอะไรเลยนะ แต่ถ้าได้กำไร หนึ่ง ล้านบาทจาก DRx เนี่ยเราไม่ต้องเอาไปยื่นเสียภาษีสักบาทเลยนะครับ แต่ข้อเสียที่ต้องทำใจเลยก็คือ DRx เนี่ยมีสภาพคล่องที่ต่ำและบางทีนะครับราคามันก็ไม่ได้ขึ้นลงตามหุ้นอ้างอิงแบบเป๊ะๆรวมถึงปันผลที่ได้เนี่ยบางทีนะครับมันก็ได้น้อยเกินกว่าที่ควรไปมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขมาให้ดูเนาะ DRx เนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับ วิธีการดูคือเข้าแอป Streaming แล้วก็เข้าไปที่ Watch เลือกที่ Set แล้วก็เลือก DRx นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบเก้า ตัวนะครับ ก็คือหุ้น Magnificent Seven หรือว่าหุ้น เจ็ด นางฟ้า แล้วก็มี เอ เอ็ม ดี Booking dot com Berkshire Hathaway Coca-Cola Pepsi Visa Mastercard Starbucks Netflix Estee Lauder Nike ใน สิบเก้า ตัวนี้เนี่ยมี สิบสี่ ตัวที่จ่ายปันผลในปีที่แล้ว หุ้นแม่ตัวที่จ่ายปันผลสูงสุดก็คือ Pepsi นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตัวที่จ่ายปันผลส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจ่ายปีละ สี่ ครั้งนะครับ ตัวไหนจ่ายประมาณเท่าไหร่ จ่ายปีละกี่ครั้งเนี่ยก็ตามตารางที่ผมทำไว้ให้นี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการจ่ายปันผล ตัวแรกคือ Apple นะครับ เทียบกับ Apple แปดสิบ เอ็กซ์ มาดู วัน เอ็กซ์ ดี กันนะครับ วัน เอ็กซ์ ดี ของทั้งสองตัวเนี่ยจะตรงกันเลยนะครับ ยกเว้นว่าถ้าวัน เอ็กซ์ ดี ของอเมริกาตรงกับวันหยุดของไทยพอดีเนี่ย ก็จะมีการเลื่อนไปวันทำการถัดไป เช่นในปีที่แล้วเนี่ยวัน เอ็กซ์ ดี ของ Apple ตรงกับวันแม่พอดี ของไทยก็เลยเลื่อนเป็นวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ ส่วนวันจ่ายเนี่ยก็จะคล้ายกับ ดี อาร์ ในคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็คือจะมีการ delay สักประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ ทีนี้มาดูเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของจำนวนเงินปันผลที่ได้ หุ้น Apple เนี่ยมีการจ่ายปันผลไปทั้งหมด สี่ งวดนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองสี่ เหรียญในงวดแรก แล้วก็งวดละ ศูนย์จุดสองห้า เหรียญใน สาม งวดที่เหลือ ส่วน Apple แปดสิบ เอ็กซ์ เนี่ยมีการจ่ายปันผลตามตารางนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวหุ้นแม่เนี่ยจ่ายปันผลแต่ละงวดค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า เหรียญเท่าๆกัน แต่ตัว DRx เนี่ยกลับจ่ายปันผลค่อนข้างผันผวน ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของค่าเงินอย่างเดียว แต่พอผมลองคำนวณค่าเงินลงไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็คูณด้วยอัตราการแปลงสภาพ หนึ่งพัน นะครับ ก็จะได้ตารางนี้ออกมา ซึ่งพอเทียบกันแล้วเนี่ย หลังจากคำนวณค่าเงินตามจริง ปันผลก็ยังมีความคลาดเคลื่อนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับคือผมเข้าใจว่าการจ่ายปันผลที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีการหักภาษีณที่จ่ายไปบางส่วน อย่างถ้าเราลงทุนเองเนี่ยเราก็จะเสียประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทางบริษัทหลักทรัพย์ของไทยเนี่ยเสียเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าปันผลตัว Apple แปดสิบ เอ็กซ์ เนี่ยในสองงวดแรกของปีที่แล้วอ่ะมีความคลาดเคลื่อนมากกว่าที่ควรจะเป็นเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือมากถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าทางกรุงไทยเนี่ยออกมาให้คำอธิบายผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ก็คงจะดีไม่น้อยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขามีการออกมาอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วหรือยังนะครับ แต่ผมหาไม่เจอปันผลที่หายไปเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าเยอะมากๆเลยนะครับ คือแบบเนี้ยผมลงทุนต่างประเทศโดยตรง แล้วยอมเสียภาษีจะดีกว่าไหม ลองสังเกตดูว่าสองงวดแรกเนี่ยเงินบาทอ่อนด้วยนะครับคือหนึ่งดอลลาร์เนี่ยควรจะแลกเป็นเงินไทยได้มากขึ้น ฉะนั้นเราควรจะได้ปันผลมากขึ้นกว่าสองงวดหลังด้วยหรือเปล่า แต่ทำไมความจริงมันถึงเป็นแบบนี้ ลองมาดูตัวโคคาโคล่ากันบ้างนะครับ วัน เอ็กซ์ ดี เนี่ยตรงกันนะครับ ส่วนวันจ่ายเนี่ยมีการ delay ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เช่นกัน ตัวแม่จ่ายปันผล ศูนย์จุดสี่แปดห้า เหรียญเท่ากันทุกงวด ส่วนของไทยเนี่ยจ่ายปันผลต่างกันเล็กน้อยนะครับ พอคำนวณเรื่องค่าเงินในวันนั้นเข้าไปแล้วเนี่ยก็พบว่าจ่ายปันผลน้อยกว่าหุ้นแม่ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของภาษีหน้าที่จ่าย แล้วก็มีค่าดำเนินการต่างๆ อันนี้ผมว่าพอรับได้นะครับ มาดู Google เทียบกับ Google แปดสิบ เอ็กซ์ นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยจ่ายปันผลมาทั้งหมด สาม งวด คำนวณแล้ว DRx มีความแตกต่างจากหุ้นแม่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดู Broadcom หรือว่า เอ วี จี โอ DRx ตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปตอนปลายปีนะครับ ปันผลแตกต่างจากหุ้นแม่ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีสุดใน sample ที่ยกมาในคลิปนี้นะครับ โดยสรุปเนี่ย DRx ก็เป็นช่องทางการลงทุนอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ทำได้ง่ายนะครับ มันก็มีข้อดีของมันแหละ แต่มันก็มีบางอย่างเหมือนกันที่ผมอยากให้มีความชัดเจนมากกว่านี้ เช่นเรื่องปันผลเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องที่ต้องทำให้ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าหุ้นแม่เนี่ยก็ประกาศจ่ายปันผลด้วยตัวเลขที่แน่นอนเนาะ ค่าเงินเนี่ยก็มีการชี้วัดได้แน่นอน แต่ทำไมบางทีมันถึงคลาดเคลื่อนแบบน่าเกลียดนะครับ มันควรจะมีการชี้แจงแจกแจงเหตุผลผ่านทางเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ อันนี้คือข้อเสียใหญ่ๆเลยนะครับ ที่ผมอยากให้มีการปรับปรุงนะ จากคลิปก่อนเนี่ยมีคนคอมเมนต์ถามว่า ดี อาร์ หรือว่า DRx เนี่ยลงทุนยาวๆได้ไหม ลงทุนแบบ ดี ซี เอ ได้ไหม ความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าทำได้นะครับ เพราะว่าผมก็ทำอยู่ ข้อดีคือมันก็ได้รับความสะดวกสบายเรื่องของภาษีนะครับ แล้วก็ต่อให้ราคามันไม่ได้ขึ้นตามหุ้นแม่แบบเป๊ะๆเนี่ย แต่มันก็มีความใกล้เคียงนะครับ และบางโอกาสนะครับก็อาจจะมีการขึ้นมากกว่าหุ้นแม่ด้วยซ้ำขึ้นอยู่กับสภาพคล่องนะครับ เอาจริงๆนะครับตัว ดี อาร์ นี่แหละเป็นตัวที่แบกพอร์ตของผมในปีที่แล้วนะครับ แต่ผมก็รู้จักหลายคนที่ไม่เอา ดี อาร์ เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะคนที่พอร์ตใหญ่มากๆเนี่ยมันจะซื้อขายลำบากนะครับ บางตัวอาจจะมีการซื้อขายแค่หลักหมื่นหลักแสนต่อวัน ซึ่งมันก็น่ารำคาญมากๆนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมใช้วิธีการซื้อแบบ ดี ซี เอ เป็นหลักที่ผมลงไว้ให้สมาชิกดูทุกเดือนนะครับ แล้วผมก็มีการติดตามไปเรื่อยๆตลอด ถ้าเจออะไรที่มันแปลกๆ รับไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะขายแล้วก็ย้ายตัวนะครับ ง่ายๆ เช่นถ้าสมมติผมถือ Apple แปดสิบ เอ็กซ์ อยู่ แล้วปันผลงวดหน้ามีความแตกต่างจากที่ควรจะเป็นมากเกินไปแบบปีที่แล้วเนี่ยแม้ว่าจะปรับตามค่าเงินแล้วก็ตาม ผมก็จะขายแล้วก็ไม่ไปยุ่งกับมันอีกก็แค่นั้นนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นการให้ข้อมูลในสิ่งที่ผมเจอนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ครบถ้วน แล้วก็ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ขอบคุณที่ติดตามช่อง New High นะครับ สวัสดีครับ